สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนเกิดปีชวดนะคะ ในเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพูดทุกคลิปนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ปีชวดก็คงเยอะมากแหละนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนนะคะเพื่อนๆ อย่าเอาการดูดวงทั้งหมดไปไปตัดสินใจไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะคะ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ถ้ามันไม่ใช่ไม่ตรงเลยก็คือเลื่อนผ่านข้ามไปนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆหกไม้เท้าใบแรกของคุณ ถ้าเรื่องงานนะถามว่าเป็นยังไง มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะคะ แต่หมอขอขยายไพ่นิดนึง หกไม้เท้าเป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จ มีคนรอชื่นชมผลงานคุณอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่หกไม้เท้าหมอบอกเลยว่า ที่จะประสบผลสำเร็จได้ คุณต้องลงทุน คำว่าลงทุนคือหัวใจเนี่ย ลงทุนลงแรงนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ต่อยอดอยู่ตลอดเวลาแล้วทำมานานมันก็จะมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จ มันจะเป็นบันไดทีละขั้นทีละขั้นนะคะ แต่มันก็จะช้า แต่มันก็สง่างามและประสบผลสำเร็จนะคะ ตรงนี้ หกไม้เท้านะขึ้นมาสิบไม้เท้าโยกกัน ปีชวดคุณอาจจะเป็นเสาหลักครอบครัวก็ได้ หรือมีภาระเยอะ หรือหน้าที่การงานโต มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาสิบไม้เท้า แต่อย่าลืมนะคะ สิบไม้เท้าขึ้นมา มันก็นะคะ มัน balance กับสิบเหรียญการเงินการทองนะคะ ทำงานเยอะก็ได้เงินเยอะนะคะ เพื่อนๆสำหรับบางท่านนะ เงินเยอะมากๆเลยที่จะเข้ามา หรือบางท่านเป็นเสาหลักครอบครัว บางคนคิดนะคะ อยากได้บ้านนะคะ อยากได้ที่ดินก็ได้ หรือจะรอขายที่ขายทางมีเกณฑ์ขายได้ แต่ถ้าทำงานคุณงานเยอะนะคะ บางครั้งบางเวลาคุณก็เหนื่อยนะคะ เพื่อนๆเหนื่อยเบื่อกับสภาวะนี้ คุณรู้สึกคุณถอดใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะประสบผลสำเร็จ คือช้า แต่คุณอยากได้เร็วๆอ่ะ มันหมอบอกเลยนะคะ อะไรที่ไวๆมันมันไม่มีนะคะ เพื่อนๆ มันสำเร็จรูปขนาดนั้นอ่ะ อะไรที่ได้มา มันก็จะประสบผลสำเร็จ มันอาจจะต้องเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบผลสำเร็จนะมี The Judgment นะคะ เป็นไพ่ของหลุดเพื่อนๆ คำว่าถ้าคุณเหนื่อยอะไรมา หรืออะไรที่มันย่ำแย่ มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน มันถึงเวลาแล้วที่เราจะหลุดจากห่วงวิบากกรรม ห่วงจากต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมานานนะ มันได้ปลดล็อก มันจะดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะมองหาอะไรหลายๆอย่างในการทำ บางคนหางานมองหางานออนไลน์ การค้าการขาย หรือบางคนทำงานประจำมีงานเสริม มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่างานคุณเยอะ หรือคุณแบกอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางคนอาจจะมองการไกลอยากทำงานต่างประเทศต่างชาตินะคะ คิงถือเหรียญคุณคิดจะต่อยอดอะไร บางคนนะคะ อยากได้รถใหม่ หรือนะคะ เดินทาง หรือเขาเรียกว่า action กับงานเยอะงานมากนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักหมอบอกเลยว่านะคะไพ่คู่ออกมาตรงนี้ แปลว่า แต่เป็นคู่เหรียญคิงเหรียญคุยเหรียญความสัมพันธ์หมอบอกเลยว่ามันช้ามากๆช้าจนคุณคุณรู้สึกว่าเอ้คุณถอดใจ หรือบางคนความรักมันจืดชืดมันอยู่ไกลกันหรือมันไม่ค่อยใส่ใจกันก็ได้ แต่แต่ถ้าเป็นคนที่คุณจะคบตรงนี้หมอว่ามันรู้สึกถูกชะตากับใครแต่ความสัมพันธ์มันไม่ก้าวหน้ามันไม่ราบรื่นบางคนก็ไกลกันหรือใกล้ก็คือมันไม่เติมเต็มก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าในกรณีที่ คุณเป็นแฟนแล้วคบกันพูดถึงอนาคตร่วมกันแล้วนะคะตรงนี้ขึ้นมาคุณรู้สึกถอดใจก็ได้ในความสัมพันธ์มีสภาวะที่เบื่อ นะคะตรงนี้หรือ อ่าช่วงนี้คุณเครียดเยอะคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะเพื่อนๆมันไม่ balance อะนะคะคุณมีเรื่องที่ต้องคิดต้องจัดการเยอะนะคะพักผ่อนให้มากๆนะบางคนจะปวดหัวเบลอตาเจ็บตั้งแต่ต้นคอนะคะจนถึงถึงหลังนะคะตรงนี้บางคนก็ เอ่อคิดทุกสิ่งทุกอย่างอะตอนนี้คิดเยอะนะคะเพื่อนๆตรงนี้หมอขอดูนิดนึง นะคะขอดูรายละเอียด อ่านะคะ ปีชวดนะคะหนึ่งคุณอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรนะถ้าเป็นความรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรเนาะนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนความรัก มันอึดอัดอะไรคะรู้สึกมันอึดอัดเรามุฟไม่ได้เรามีปัญหานะคะ สามถ้วยเป็นความรักที่รู้สึกว่ามันเป็นรักสามเศร้าก็ได้มีคนมาแทรกในความสัมพันธ์ของพวกคุณ เจ็บนะคะทุกข์นะนะคะเป็นความรักที่ทุกข์ใจเจ็บปวดและเสียใจแต่หมอว่าคุณยังยังคงถือไว้นะคะ อยากมุฟละเพราะความสัมพันธ์มันมันรู้สึกมันมันไม่เติมเต็มไม่ว่าเราจะทุ่มเทแค่ไหนเราเหนื่อยแค่ไหนเขาก็ไม่เคยใส่ใจเราก็ได้นะคะมันเป็นความรักที่สี่ถ้วยไหมคะตรงนี้มันไม่ได้ดั่งใจ เรารักเขาเราให้เขาเราแคร์เขามากกว่าแคร์เรา หรือบางคนก็มีคนมาคุยเยอะนะแต่มันคุณไม่ถูกชะตา คนที่มาก็ไม่ใช่คนที่ใช่ก็ไม่มา Temperance ธนูลัคนาธนูความรักมันไปไปกลับกลับหรือบางคนอยู่ไกลอยู่ไกลกันแต่ถ้าอยู่ใกล้มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เพื่อนๆบางคนงานเยอะงานมากหรือคุณแบกความรู้สึกอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ มันไปต่อไม่ได้ค่ะกลับไม่ถึงความรักที่ผ่านมาของชาวปีชวดอ่าบางคนก็ไปเจอคนมีเจ้าของหรือคุณนี่แหละค่ะเป็นคนที่มาก่อนเป็นคนที่ พูดเรื่องอนาคตด้วยกันแต่ความสัมพันธ์มันนิ่งมันเงียบไปนะคะรู้สึก มันไม่ชัดเจนอะเดอะมูนนะคะชาวมีนลัคนามีนเขากักความสัมพันธ์หรือเขารักแต่ตัวเอง หรือเขาไม่ให้สถานะกับเราเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่า อยากออกไปจากตรงนี้พอดีกว่าอยากไปเริ่มต้นกับตัวเองก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมา มาดูกันนะคะตรงนี้นะ มาดูกันนะคะว่าคนที่คุณคุยเนี่ยนะคะเพื่อนๆนะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คนที่คุณคบคนคุยหรือคนที่มีประเด็นเนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ แปดไม้เท้ามันเหมือนการสื่อสารอยากคุยกับคุณนะ เหมือนเหมือนเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือเก้าถ้วยเป็นความรักบางคนรักเพศเดียวกันนะคะหรือบางคนเติมไม่เต็มรักแทรกรักซ้อนได้ด้วยหรือเขาก็อีอีโก้นะคะคุณไม่ง้อเขาเขาก็บอกเขาก็ไม่ง้อคุณนะเขามีความสุขกับการเติมเต็มให้กับตัวเองได้ นะตรงนี้ขึ้นมานะคะหรือรอรออย่างเงียบๆนะคะไม่แต่ไม่ take care ไม่ทักไปก่อนรอคุณทักไปก็ได้ นะคะรอคนเก่ารอคนไกลรอดูว่าจังหวะโอกาสเป็นยังไง The Devil มังกรลัคนามังกรความรักนี้ มันรู้สึกว่ามีคนที่มี มีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วหรือเจ้าชู้ก็ได้ในความสัมพันธ์นะบางคนความรักอยู่ไกลต่างประเทศนะต่างจังหวัดก็ได้ นะคะบางคนพัวพันแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานไม่มีเวลาให้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะมีคนรู้สึกว่าเศร้าและเสียใจในสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นนะคะคือลืมอดีตไม่ได้ไม่ได้มองถ้วยที่มันตั้งอยู่หรอก Judgment เป็นไพ่ของการอยากถูกรื้อฟื้นบางสิ่งบางอย่างเพราะความรักมีคนที่เป็นผู้ให้ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะไม่ได้รับความเติมเต็ม นะคะ The Death พิจิกลัคนาพิจิก บางคนห่างกันไปรอรอบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆมีสองช้อยให้เลือกบางคนคบกันมาระยะหนึ่งแล้วนะแต่พวกคุณต้องห่างกันไปจบกันไปมันจบหรือเปล่าที่นิ่งที่เงียบหรือปัญหารักๆเขาเรียกว่ารักสามเศร้ายังมีพันธนาการอยู่นะคะมันไม่สามารถไปต่อได้สำหรับบางคน นะคะ ขอดูความรักนะคะเพื่อนๆในเดือนตุลานี้เป็นยังไงบ้างของ ปีชวดนะคะ ขอดูความรักปีชวดนะคะ ในเดือนตุลา คุณบอกคุณไม่อยู่ละคุณจะมุฟไปข้างหน้าไม่อยู่กับรักที่มัน toxic ที่ไม่ชัดเจนที่มันคาราคาซัง นะคะที่มันรู้สึกปวดหัวเนี่ยมันเครียดเนี่ยแหละมันกดดันตัวเอง เดินหน้าสู่ชัยชนะของเราอยู่กับตัวเองนะคะ สนใจเรื่องเงินเรื่องงานดีกว่าคุณว่าอย่างนั้นคุณพอละสิบดาบเจ็บปวดและเสียใจมากรักตัวเองอยู่ดีกว่าอยู่กับตัวเองดีกว่านะคะระวังการเงินนะคะเพื่อนๆมีคนที่แทงเราข้างหลังหรือยืมเงินแล้วไม่ค่อยคืน นะคะ หรือมีคนเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ นะคะเราก็ต้องเสียเงินเพราะว่า อ่านะเรื่องสุขภาพนะของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ไนท์ถือถ้วยนะคะ อืม เดือนตุลานี้เป็นยังไงบ้าง The Strength นะคะ โอเคคืออย่างนี้นะคะที่หมอเห็นนะสามดาบ ความรักของคุณหมอว่ามันเหมือน อ่ารู้สึกว่าดีนะแต่ว่าความรักมันเหนื่อยอะถ้าใครถ้าเขามาขอโอกาสหมอว่าคิดว่าคุณอาจจะให้แค่สถานะเพื่อนนะคะหรือลดสถานะลงเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองก็ได้แล้วคุณจบแล้วคุณพอแล้วเหนื่อยมาเยอะแล้วเพื่อนๆคุณ move on ไปหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขหรือ หรือมีความรักเหมือนไม่มีเราก็อยู่กับตัวเองนะคุณคิดอย่างนั้น แต่ถ้าคนโสดหรือคนที่คุณคุยแล้วคุณไม่เอาแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอใครสักคนที่เข้ามา อ่าหมอไม่ได้บอกเป็นเนื้อคู่นะไพ่มันขึ้นมาคู่กันแต่ เขาเรียกเขาเขาเรียกว่าถูกชะตาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นต่างชาติก็ได้หรือคนที่อยู่ในวงกะวง วงเขาเรียกว่า วงโคจรเกี่ยวกับการเงินการงานที่คุณแวดล้อมคุณอยู่หรือบางคนมีคนคุยเยอะแยะนะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมาแต่หนึ่งในนั้นคุณจะคุยกับใครแล้วถูกชะตาก็ได้แต่คุณไม่รีบนะคะเพื่อนๆเนี่ยไพ่เก้าเหรียญคุณขึ้นอาจจะมีคนคุย แต่ว่าไพ่ตรงนี้มันหมายถึงว่าคุณไม่ได้คิดอะไรมากมายคุยแล้วถูกชะตาก็คุยไปไม่ได้ฟิกไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเพราะคุณเคยเจ็บคุณว่าคุณอยู่กับตัวเองนะคะมีความสุขมากกว่าช่วงเดือนตุลาของปีชวดนะคะ อยู่ตรงนี้คุณบอกคุณเหนื่อยละกับความสัมพันธ์เคยอดทนกับใครมาเยอะมากมายตอนนี้อยู่กับตัวเองดีกว่า ทีนี้ขอดูการเงินการงานของปีชวดนิดนึงนะคะ การเงินการงานของปีชวดนะคะ ในเดือนตุลาคม มีโอกาสนะเพื่อนๆมีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้ขึ้นมา คุณอาจจะมีความกังวลนะคะตรงนี้คุณ มีนมีนพูดก่อนนะแปดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่การเงินดีนะมันไม่ใช่เงินทางเดียวคุณน่าจะมีเงินหลายทางเข้ามา อ่าบางคนเป็นเสาหลักครอบครัวบางคนทำธุรกิจกับครอบครัวนะคะตรงนี้ The Sun สิ่งที่คุณทำมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะเพื่อนๆนะคะคุณอาจจะอยากประสบผลสำเร็จหรือความเขาเรียกว่ากดดันตัวเองก็ได้เลยเครียดไพ่นี้มาเป็นความเครียดของเรามากกว่าที่จะเป็นอุปสรรคปัญหาเพราะว่าไพ่ของคุณออกมาดีอยู่เนี่ยคิงเธอเรียนก็ขึ้นเหมือนกันเลยคุณคิดจะต่อยอดอะไรบางอย่างนะคะคิดจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเปิดร้านค้าใหม่มีเกณฑ์สมหวัง The Devil นะคะมินพอพูดเลยนะ เอ่อรวยทางลัดอะไม่มีนะคะปีชวดขาไม่ใช่ว่าคุณจะทำไม่ดีไม่ใช่นะคะหมอพูดเลยว่า คือไพ่เนี่ยเขาเห็นอนาคตข้างหน้าถูกไหมคะเขาแค่บอกว่าทุกคนอ่ะบางทีเราทุกคนอยากประสบผลสำเร็จอยากรวยอยากมีเงินมีทองเพราะทุกวันนี้ออกไปข้างนอกก็จ่ายเงินแล้วถูกไหมคะอะไรก็ตามแต่หมออยากบอกว่า ทางลัดอ่ะมันไม่มีทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ประสบผลสำเร็จด้วยอาชีพที่ที่ดีนะคะบางคนระวังนะคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์นะคะสมมติลงทุนไปไปหมื่นได้ห้าหมื่นอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกค่ะเพื่อนๆของถูกของฟรีของดี มันหมอว่ามันไม่มีในโลกนะคะทุกวันนี้หมอยังทำมาหากินอยู่เลยทั้งทำคลิปทั้งอะไร เยอะแยะมากมายยังได้แค่พอใช้พอกินเก็บนิดๆหน่อยๆถูกไหมคะขนาดทำทำเต็มที่ขนาดนี้ นะคะอันนี้หรือใครเข้ามาเพราะผลประโยชน์ระวังนะเพราะคุณเริ่มเด่นเริ่มดังเริ่มมีชื่อเสียงนะคะตรงนี้ก็ได้นะคะ ขอดูอีกนิดนึง นะคะ คุณอาจจะมีความอึดอัดมีความกดดันกับหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานก็ได้ตรงนี้นะคะ อ่า The Hermit นะคะ พยายามนิ่งเข้าไว้ พยายามใช้สตินะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ อาจจะมีความวุ่นวายมากแต่ใครทำไม่ดีก็จะได้ผลในดีตรงนั้นนะคะ ในบางช่วงบางเวลามีดาวบาปนพเคราะห์ราหู ความโลภความหลงของคุณหรือของใครที่จะเข้ามานะคะ ไม่สามารถทำอะไรเราได้ถ้าเรามีสติและตื่นรู้ ปล่อยเข้าไปค่ะ ตรงนี้ขึ้นมาหมั่นสร้างบุญนะคะเพื่อนๆ อ่า คุณอาจจะคิดกำลังทำอะไรใหม่ๆนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นะ คิดจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะมีลูกน้องบริวารแค่ไหน คุณยังต้องทำอยู่ดีนะคะ ปีชวดคุณยังต้องเหนื่อยอยู่ดี <laughs> นะคะ ตรงนี้คุณจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ให้ใครหยิบยืมเงินทองนะคะ มินบอกเลยนะไม่ได้คืน ระวังโดนหลอกนะคะเพื่อนๆ งั้นเราจะทำเอกสารนิติกรรม หรือธุรกิจอะไรกับใครอ่านสัญญาให้ดีคิดให้ดี หาประวัติเขาให้ดีก่อนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หรือบางท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ เรื่องจากเราไม่ balance ทำงานเยอะทำงานมาก ทำให้รู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีเจ็บหลัง ปวดหัวปวดหลังปวดตาเบลอนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะนะคะ ระวังให้ดีนะคะ อ่านะคะ รายจ่ายก็มีเยอะแต่รายได้เข้ามาเหมือนกันนะคะ มินบอกไว้เลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นะคะ เนี่ยไพ่บุญขึ้นมา หมอเชื่อว่าหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระหรือหมั่นทำบุญไปทำสังฆทานหน่อยก็ดีนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะทำบุญสังฆทานเกี่ยวกับอยู่เกี่ยวกับยานะคะ หรือทำงานทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มก็ได้ หรือบางคนจะได้ไปไหว้พระทางน้ำเออนะคะ ช่วงนี้น้ำท่วมนะเพื่อนๆตรงนี้หรือ นะคะ เราไหว้พระที่บ้านก็ได้นะ ถ้ามีนะคะ ใกล้ๆบ้านก็ได้เนาะนะคะ ถวายน้ำดื่มด้วยจะได้คล่องตัวนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา อืม นะคะ ไปไหว้พระพิฆเนศก็ขึ้นท่านขึ้นด้วยนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์นะ ชาวปีชวด มีลางสังหรณ์ที่ดีด้วยนะคะ ตรงนี้ ขอไพ่แนะนำคุณดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง สองถ้วยนะคะ The Sun อืม สีไม้เท้า เด็กถือเหรียญ ค่ะ ขึ้นอย่างนี้นะคะ ไนท์ถือเหรียญ คิงถือไม้เท้า ไพ่ใต้สำหรับคุณ คุณฟิกเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษ แต่แน่นอนล่ะ จะมีใครสักคนนะคะ มาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณ คุณอาจจะเจอความรักที่อายุน้อย น้อยกว่านะคะ น้อยมากๆเลยนะ หรือวัยกลางคนนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะ เพื่อนๆสองถ้วยเนี่ย คุณก็ชอบเขาแหละ เขาก็รู้สึกดีนะคะ ไพ่ตรงนี้ ถ้าเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะมีนะคะ ตรงนี้นะ ประสบผลสำเร็จนะคะ นะคะ โอกาสมาแล้ว โอกาสดีลุยได้เลย แล้วทำอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆนะคะ แต่ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่จะประสบผลสำเร็จไพ่ของคุณออกมาดีมากๆนะคะตอนท้ายมันเหมือนต้นร้ายแต่ปลายดีมีแสงสว่างอาจจะเป็นความคิดของคุณก็ได้ที่เราคิดเยอะนะคะช่วงนี้เราถอดใจบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเบื่อ งานก็เยอะแต่ไม่เป็นไรมันจะมีช่วงที่ได้พักมันจะถูกคลี่คลายของปัญหานะคะ ไพ่ของคุณมันมีดีอยู่ค่ะนี่ตรงนี้ขึ้นมาขอบคุณมากมายค่ะปีชวดนะคะชอบช่วยกด subscribe กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ